อันนี้เราถึง J-Rock เลยแหละแต่คือมันอาจจะไม่ได้เก่าขนาดนั้นนะแต่มันจะถูกแบบปรุงแต่งให้มันดูสมัยใหม่มาขึ้นด้วยวิธีการเรียบเรียงแต่ด้วยสำเนียงความเป็น J-Rock อะมันจะเป็นอย่างเงี้ยเรารู้สึกได้นะว่า J-Rock มันต้องเป็นอย่างเงี้ยกีตาร์จะเป็นสไตล์แบบโซโล่แบบเนี้ยเออนี่ก็ติดหูดีถ้าคนที่ชอบร็อกหน่อยก็อาจจะชอบแบบเนี้ย อันเนี้ยผมว่ามันคือแบบ inner ของคนญี่ปุ่นมากเลยนะแสงอาทิตย์ความหวังพลังกำลังใจเหมือนการให้กำลังใจแบบเอ้ย ถ้าเราได้ดูการ์ตูนสมัยญี่ปุ่นสมัยก่อนจะเห็นตอนจบ หน้ากากเสือเงี้ย จะมีพระอาทิตย์ขึ้นจะมีคำพูดเนี่ยมันมันคือกับเฮ้ยทุกคนมันยังมีความหวังทุกคนยังมีพลังยังมีกำลังใจเมื่อพระอาทิตย์ขึ้นใหม่ในวันในยามเช้าเราก็จะแบบ ต้องต่อสู้กันต่อไปอะไรเงี้ยเออผมว่าเพลงนี้โอเค ด้วยความรู้สึกผมนะคือแบบ ผมชอบเนื้อหาที่ให้กำลังใจเงี้ย เพราะมันรู้สึกมันแบบทุกวันนี้คนมันต้องการพลังต้องการกำลังใจในการใช้ชีวิตในการดำเนินชีวิตไงเรามองเห็นภาพถ้าเกิดจะมีงานหรือมี V เอ่อมี เอ็ม วี เงี้ยมันก็จะเห็นว่าเออ เราคงได้เห็นแสงพระอาทิตย์อยู่ข้างหลังที่เป็น background หรือว่าเห็นแบบน้องๆแบบ ยืนเต้นยืนร้อง ให้คนได้รู้สึกเสพได้ว่าเอ้ยเนี่ยคือแบบการ ช่วยเติมพลังให้เขาแบบ สู้ต่อไปเพราะเขายังต้องสู้เลยตัวเขาเองถูกป่ะเขาผ่านมาหลายวงละ ล้มแล้วก็ลุกล้มแล้วก็ลุกแล้วก็แบบต้องเดินหน้ากันต่อไปเพราะว่าเขามีความฝันมีความตั้งใจที่อยากจะทำ ดนตรีที่เขาที่เขาชอบมันเป็นความตั้งใจของเขา
แค่แสงบางๆบนทางที่มืดมนถ้าไฟในใจไม่ดับลงวันนั้นคงไม่ไกลแค่สีจางๆที่ว่านำทางแรมคืนวันเก่าๆขึ้นมาใหม่ต้องผ่านไปอีกกี่ฝนต้องทนอีกสักเท่าไหร่ถ้ามันไม่ได้ดังฝันในวันนี้ก็ไม่เป็นไร It's never too late.